ลองดูครับ แค่นี้ครับ ช่วงจอดเนี่ยก็ให้ มันเป็นแนวดิ่ง ล้อเราค่อยๆดันไปหน้า
ให้เป็นแนวดิ่งใช่ไหม
ใช่ครับให้ดอกเป็นแนวดิ่งลงไปครับ
แค่นี้ก็พอแล้ว
<laughs> ครับ
แล้วไงต่อจบ ลองไหม
ปรับรอบหน่อยปรับรอบหน่อยเดี๋ยว ปรับรอบหน่อย รอบเร็วไป ถ้ารอบเร็วไปก็ปรับจูนเครื่อง จูนรอบเดินเบาให้เบาลงหน่อยครับ อย่างนี้รอบเร็วเกินไปครับเวลาเราเบาแล้วดอกไม่หยุด ปรับเดินเบาครับคลายสกรูสี่แฉกครับ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ของเคนโตะนะครับ ประมาณนี้ครับคือเวลาเราเบาเครื่องแล้วให้ดอกหยุด นะแล้วก็ ดูหญ้าที่ปลายดอก อย่าให้หญ้าติดนะต้องเคลียร์ออกเพราะว่าจะมีผลทำให้การเจาะเนี่ยช้าลง นะ คือตัวนี้ดอกเป็นรูปก้นหอยก็ช่วยลดเรื่อง
เอาด้านนี้ก็ได้
หญ้าที่จะพันปลายดอกได้ระดับหนึ่ง แต่เราป้องกันอย่าให้มีหญ้าติดเป็นดีที่สุด ครับ ก็เป็นการทดลองเจาะหลุมครับ สำหรับ วัยเกษียณนะครับที่คิดจะทำ สวน ที่จะทำสวนเกษตรนะครับก็สงสัยนะครับว่า วัยเกษียณเนี่ยจะสามารถใช้งานเครื่องนี้ได้ไหมนะครับ
ครับ
คือปัญหาเรื่องเจาะ ไม่เท่าไหร่ครับ เรื่องเล็ก ครับ
เร่งไปได้เลยครับเร่งแล้วเรา
คือเบาครับเจาะมือเดียวยังได้ เดี๋ยวช่างลองโชว์เจาะมือเดียว ลองโชว์เจาะมือเดียวหน่อย
เพราะว่าสมมติว่าตอนเราลงเนี่ยถ้าดอกมันตรงมันจะลงไปได้ง่ายครับผม
ง่ายๆ แล้วขอโชว์เจาะมือเดียวหน่อย ครับ เราแค่ควบคุมคันเร่งครับ เจาะง่ายครับ
สามารถลงไปได้หมดดอกครับผม
แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องหมดนะ
เบอร์โทร
ฮะ
มันจำเป็นต้องหมดดอก
ไม่จำเป็นครับอยู่ที่ว่าเราแต่ว่าถ้ามันหมดดอก
ครับ
คือดินมันก็ได้ เหมือนได้พรวนดินไปในตัวเราจะปลูกแค่ไหนเราก็เอาดินถมลงไปก่อน
อ๋อ อ๋อ
ครับ
ได้
โอเคโอเค
คือความชื้นเนี่ยมันอยู่ในระดับลึก
อืม
เวลาหน้าแล้งเนี่ย ถ้าดินข้างล่างมันโปร่งรากมันสามารถลงไปถึงน้ำได้
มันลงได้ง่ายหน่อย
มันก็จะทำให้
พูดง่ายมันทำให้ดินมันร่วนซุยครับ
ต้นไม้ที่เราปลูกอะ ทนแล้ง <laughs>
ช่วยถ่ายหน่อย
ครับผม
ออกเครื่อง
ได้
เดี๋ยวเช็คฝาถ่าย
ครับ
เดี๋ยวให้ฝา
ตัวนี้นะ
ครับเป็น
ลัน เดี๋ยวผม
ไม่ถ่ายธรรมดาถ่ายรูปนิ่ง
ถ่ายรูปหรือวิดีโอครับ
รูป
อ๋อครับผม
เดี๋ยวลงไลน์หน่อย
ครับ โอ้
จริงๆไม่ต้องทำหรอก
จอใหญ่
แอคท่าก็ได้
เอาสักหน่อยไหมฮะ
<laughs> ครับ
หน่อยแล้ว
เอาถ่ายเป็นคลิปด้วยไหมครับ
ได้
ถ่ายเป็นคลิปไปเลยดีกว่าป๋า
เป็นคลิปเลย
ครับ
นะฮะจับ ถ้าตรงนี้มันร้อนเราก็จับที่เหล็กก็ได้
ครับผม วันนี้มี ป่ามาทดลองครับว่า จะสามารถใช้งานได้ไหม สำหรับ คนวัยเกษียณนะครับ แล้วโยกโยก โยกโยกอ่ะ
ถ้ามันติดมากเราก็โยกเพื่อคลาย
ติดรากไม้ ลงไปติดรากไม้แล้วโยกหน่อยโยก โยกขวานขวานนะครับ
น่าจะเป็นพวกรากอะไรพวกนี้บางทีผมว่ารากอะไรเงี้ยครับ ราก หญ้า คือดูช่วงพอเรากด เร่งเครื่องปุ๊บเราก็ค่อยเลื่อนล้อไปข้างหน้าเรื่อยๆครับผมช้าๆ
อ่า
ให้มันได้ฉาบให้แนวดิ่งลงไป
พยายามให้ดอกมันตั้งฉากไว้ครับ มีหญ้า พันปลายป่ะ หญ้าจะพัน ครับ หญ้าพัน คือเราต้องคอยดูปลายครับพยายามอย่าให้มีหญ้าพัน
นะครับ
เพราะถ้าหญ้าพันปุ๊บ มันก็จะทำให้การทำงานเนี่ยช้าการเจาะช้าก็จะเปลืองน้ำมัน
ถ้าหญ้า ช่วงปลายหน้า จะทำให้เจาะเนี้ยเอาเจาะลงได้ช้า
พยายามเคลียร์ปลายเช็คปลายบ่อยๆ
โอเคนะ
ครับผม
เดี๋ยวตอนนี้ผมลองเลยลอง
เดี๋ยวลองสตาร์ทดูครับ
ปิดปั๊บใช่ไหม
ครับ
เราเปิด
พอเปิด
ลองสตาร์ท
ปุ๊บแล้วก็จับ
ถนัดข้างไหนครับ
ตรงนี้ดีกว่า
ถนัดข้างไหน
เวลาสตาร์ทนี่ต้องตั้งอย่างนี้หรือนอนสตาร์ท
จะนอนก็ได้ครับ
นอนจะง่ายกว่าครับ
นอนก็จะง่าย
สมมติเราทำคนเดียวเงี้ย
ครับ
ใช่ถ้านอนเนี่ยมันจะง่ายเพราะว่ามัน
นอนดีกว่าง่ายกว่า
save ตัวเองด้วย
เราคนเดียวไงเรา
ครับ
ใช่อย่างเงี้ยแล้วก็เราก็
มาอยู่ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้
จะจับดึง
ดึง
อย่างนี้ไหม
อยู่ที่ถนัดขวาหรือถนัดซ้าย
ไม่ใช่ครับ มาอีกครับ
อะไรขวา
กูทำท่า ทำท่ามาให้ถนัด ครับ คือดึงจับให้แน่นแล้วก็ดึงให้ตึงก่อนแล้วก็ตุกแรงๆครับ ดึงให้ตึงก่อนแล้วก็ตุก
อุ้ย
จับให้แน่นครับเดี๋ยวถ้าหลุดมือแล้วจะเจ็บมือ
ก็เราถ นัดซ้ายนะครับ
ผมจะ
ก็คือจับให้แน่นปุ๊บเนี่ยพอเชือกมันมาตึงแล้ว เราค่อยกระตุก
กระตุก
แต่ถ้าถนัดขวาเราก็จับไปทางนี้ก็ได้ครับผม
ครับจับตรงนั้นก็ได้ครับ ดึงให้ตึงก็แล้วกระตุกครับ ครับคือให้เฟืองเกาะแล้วกระตุกครับกระตุกแรงๆครับ กระตุกแรงๆครับ
แรงๆไปเลยครับผม
ดึง
มีอีกวิธีครับ มีอีกวิธีหนึ่งนะฮะ คือเหยียบเลยครับเราเอาเท้าเหยียบตรงดอกเนี่ยครับแล้วก็สองมือ
เหยียบไว้ช่วงนี้ก็ได้ครับแล้วก็
ไม่ตรงนั้นเดี๋ยวก็ดก
เดี๋ยวนี้
ครับผมได้อย่างนั้นก็ได้ครับ เราเหยียบแล้วสองมือเลยครับสองมือจับ
เอา
แล้วก็ตุกแรงๆครับ กระตุกแรงๆครับ ครับใช่ สวิตช์ปิดหรือเปล่าครับดูสวิตช์นะ
สวิตช์นิดนึง
ไม่ได้เปิดสวิตช์มากกว่า น่าจะยังไม่ได้เปิดสวิตช์
เปิดแล้ว
เปิดแล้วเลย
อีกทีครับผม เอา ให้ ได้มุม
ดึงเบาไปครับดึงเบาไป
เบาอ๋อเบาเบา
ลงกระชากแรงขึ้น
คือให้
ไป
ดึงให้เฟืองเกาะแล้วก็ตกครับ
ครับผม พอรู้หลักปุ๊บจับพอมันตึงปุ๊บแล้วค่อยกระชากมันก็จะง่าย พอใช้งานค่อยไป ยก
เวลาโชคนี่โชคครั้งแรกครั้งเดียวใช่ไหม อ้าวถ่ายรูป
ครับผม
ภาพนิ่งภาพนิ่ง
ครับ
โอเค ให้ปลาน้ำด้วย โอเค
ได้เลยครับผม
ครับผม
อยู่ที่ว่าเราจะเอาลึกแค่ไหนอะครับผม
อืมใช่
ใช่
ไอ้เครื่องตัดหญ้ามันก็กระตุกแบบนี้กันใช่ไหม
เหมือนกันครับผมเหมือนกัน
เราไม่เคยตัด
ระบบเดียวกันครับ แล้วก็
ส่วนมากลูกน้องตัด
คืออะไหล่เนี่ยเราหาซื้อได้ง่ายมากเลยครับที่ไหนมีเครื่องตัดหญ้าขายก็มีอะไหล่ขายครับ
อ๋อ
ใช้อะไหล่ตัวเดียวกัน
อะไรพวกนี้มันก็คือเหมือนไปร้านซ่อมเครื่องตัดหญ้าอะไรพวกเนี้ยอะไรมันจะเหมือนกัน
อืม
ครับ
ลักษณะการทำงานก็เหมือนกัน
อะไหล่หาง่าย
ครับผม
ครับครับ
ครับผมท่านใดสนใจก็โทรมาครับ0866182302ครับผม ขอบคุณครับ
ผมมาจากกรุงเทพแล้วเนี่ย
<laughs> พี่เดินทางไกลมาครับ
จะไปใช้ที่ราชบุรี
อ๋อครับผม
พอดีมีคนแก่ง่ายเราก็เสียแล้วก็หาเครื่องทุ่นแรงหน่อย
ครับ ครับ
ไม่งั้นเราไปวัวขุดเลยชะวันหนึ่งก็ขุดไม่ได้หลุมอ่ะ
แล้วผมยังขุดไม่ไหวเลยครับผมคิดจะปลูกผมยังขุดไม่ไหว
นะ อ่า ได้
<laughs> ต้องใช้เครื่องทุนแรงหน่อย
ครับ
สมมติถ้าอยู่ในสวนอะไรอย่างเงี้ยเราใช้ลากเอาเนี่ยมันจะคล่องตัวกว่า
ครับ ขอบคุณมาก
ครับผม อ่า จบครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับ
เยี่ยม